สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวรถไฟค่ะ วันนี้เช้าวันพุธที่ สิบหก เดือนแปด สองห้าหกหก ค่ะ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่พญาไทเพื่อที่จะต่อรถไฟธรรมดาเข้าหัวลำโพง แถวนี้ก็มีตลาด มีขนมขายด้วย หนูไปกรุงเทพ จ้ะ ตอนนี้รถไฟกำลังเข้ามาค่ะ แล้วก็จะไปขบวนนี้ เป็นขบวนที่ สามเจ็ดสอง ตอนนี้ที่ชุมชนบุญร่มไทรหรือจุดหยุดรถพญาไท เจ็ดโมงห้าสิบเก้านาที สี่สี่หนึ่งสี่ เป็นน้าขยันอันสตอม บันไดของตู้คูแลนสูงมาก ตรงนี้ก็จะมีคนลงเยอะค่ะ ตอนเช้าเช้าแปดโมง ชุมชนบุญร่มไทร วันนี้ได้มีโอกาสมาตอนเช้า ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้ง หลังจากที่มีข่าวออกไป แล้วก็มีการรื้อถอน มีการทำความสะอาด โรยหินใหม่ แล้วก็กั้นพื้นที่ค่ะ ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนึง ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่รอทำงาน น่าจะทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องค่ะ ตรงชุมชนคลองส้มป่อยก็มีคนลง ตรงนี้คนลงเยอะมากค่ะ โอ้ ฝั่งนี้แสงสวย จุดหยุดรถลงพระรามหก แยกยมราชค่ะ นะให้สามห้าหกเข้าไปก่อน สามห้าหกมาจากชุมทางบ้านหนองประดู่ วันนี้เข้าหัวลำโพงด้วยกันตอนเช้าๆค่ะ แปดโมงหน่อยๆ ตอนนี้ตีคู่เข้ามาเลยค่ะ ระหว่างขบวนสามเจ็ดสองกับสามห้าหก ไม่รู้จะให้ใครเข้าก่อนใคร ครั้งแรกที่ถ่ายได้แบบนี้ อ้าว น้าเข้าก่อน น้าชิงเข้าก่อน มาดูว่าตรงนี้จะมีคนลงเยอะไหม คนลงเยอะมากค่ะ สามหกหกยังชะลอ สามห้าหกยังรออยู่ยังไม่เข้ามา วันนี้สามเจ็ดสองเข้าชานชาลาที่ห้าหรือที่หก เดี๋ยวมาดูด้วยกัน สำหรับตู้ที่จอดอยู่ข้างๆก็เป็นปรับอากาศชั้นสอง อ่าขบวนสองแปดหนึ่งออกไป มองไม่เห็นหัวรถจักรค่ะ เพราะว่าตู้ปรับอากาศชั้นสองบังอยู่ วันนี้ถ่าย มุมใหม่ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้นั่งอยู่บนรถไฟขบวนสามเจ็ดสอง สถานีกรุงเทพ จากปกติจะมารอดักขายอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้ก็ไป ดักขึ้นที่สถานีพญาไท ลงรถไฟฟ้า บี ที เอส มาค่ะ ก็สามารถที่จะรอได้ เข้ามาในเวิร์กวันนี้ก็ มี การพัฒนา การทำความสะอาด การก่อสร้างเต็มเลย อ่า ฝั่งนู้นสามห้าหกเข้าฝั่งนู้นค่ะ น่าจะเป็นชานที่แปดที่เก้า วันนี้ตีคู่กันมา ขบวนสามห้าหกและสามเจ็ดสอง แต่เข้าคนละฝั่ง ปู่สี่ศูนย์หนึ่งเก้า วันนี้ทำหน้าที่สับเปลี่ยนลากจูงในย่าน บรรยากาศเช้าๆที่หัวลำโพงค่ะ พอมาถึงสถานีกรุงเทพผู้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะลงระหว่างทาง นะเข้ามาเปลี่ยนป้ายแล้วค่ะ สามห้าหก จอดในชานชาลาที่ สิบเอ็ด เลยวันนี้ คุณปู สี่ศูนย์หนึ่งเก้า กำลังจะเข้ามาลากริ้วขบวน สามเจ็ดสอง ออกไปเพื่อทำขบวน สามเจ็ดหนึ่ง ส่วน สามห้าหก ก็จะเข้าไปในโรงจอดรถดีเซลราง เพื่อที่จะมารอทำขบวนถัดไปค่ะ มีหัวรถจากเปล่าเข้ามาค่ะ น่าจะเข้ามาทำขบวนธรรมดา ที่ไปพิษณุโลก เป็นขบวน สองศูนย์หนึ่ง นะ สี่สี่ศูนย์เก้า ว่าจะรอให้ปู่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ลากลิ้วขบวน สามเจ็ดสอง ออกมาแต่คงจะไม่ทัน อ๋อ ลากแล้ว สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขในเช้าวันนี้ค่ะ ส่วนรถก็คงต้องเข้าไปทำงานเช่นกัน ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ น้าตามปู่ออกไป